สวัสดีครับ เสือโต๊ดครับนะฮะวันนี้ก็จะมาทำอะไรเนี่ยลืมเลยนะครับอ่ะนึกออกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกนะครับเคล็ดลับในการที่จะทำให้สุขภาพดี 5 ข้อนะครับ เป็นเรื่องที่เคยเขียนไว้ใน Facebook อยู่แล้วนะครับ วันนี้ลองมาทำเป็นคลิปวิดีโอดูแล้วกันนะฮะ ก็ข้อแรกเลยนะครับ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะครับในปริมาณที่พอเหมาะนะฮะโดยส่วนใหญ่คนเนี่ยจะเกินก็คือเรื่องของแป้งแล้วก็ไขมันนะครับ ไขมันเนี่ยที่บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นไขมันที่มันไม่ดีนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยหลาย ๆ ท่านก็คงจะสามารถไปเปิด Google นะครับ search ดูได้นะครับว่าไขมันที่ดีเป็นยังไงนะครับ ผมจะไม่ลงลึกนะฮะในเรื่องนี้ ข้อที่2นะครับในการมีสุขภาพที่ดีเนี่ย ก็คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ 6-8 ชั่วโมงนะครับ ถ้านอนเกินกว่านี้เนี่ยก็คือขี้เกียจนะครับ ข้อที่3นะครับในการมีสุขภาพที่ดีนะครับทำได้ไม่ยากนั่นก็คือการดื่มน้ำนะครับ ดื่มน้ำเปล่านะครับให้ได้วันละ 2 ลิตรนะฮะ นั่นก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าเราเนี่ยดื่มกันถึงหรือเปล่าต่อวันนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ดื่มเนี่ยดื่มถึงแต่อาจจะเป็นน้ำหวานหรือเปล่าที่เราดื่มเข้าไปนะฮะ ข้อที่4นะครับในการมีสุขภาพร่างกาย ที่ดีเนี่ย ก็คือ การ ทำอะไรนะ แป๊บหนึ่งนะ การทานผักผลไม้นะครับให้ครบ5สีต่อวัน แล้วก็ให้ได้400 กรัมต่อวันนะครับถามว่าทำไมนะครับ ก็คือผักผลไม้เนี่ยแน่นอนครับมันมีวิตามินแล้วก็เกลือแร่นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ร่างกายเนี่ยต้องการนะครับ และที่สำคัญเนี่ยร่างกายของคนเราเนี่ยก็ออกแบบนะครับลำไส้เล็กเนี่ยให้มาย่อยผักนะครับ แล้วก็ลำไส้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลาย ๆ คนจะมองข้ามนะครับ เรื่องนี้เดี๋ยวจะลึกไปไม่พูดต่อดีกว่านะครับ มาถึงข้อที่ 5 เลยนะครับ ข้อที่ 5 ก็คือการออกกำลังกายนะครับ ให้ครบ 1 ชั่วโมงนะครับ ต่อวันขอแค่ 1 ชั่วโมงต่อวันพอนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ 5 ข้อที่ผมบอกมานะฮะง่ายมากเลยสำหรับการมีสุขภาพที่ดีนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะทำกันไม่ค่อยได้นะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมา ทำให้ดูนะครับ เรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ก็เป็นการออกกำลังกายที่บ้านง่าย ๆนะครับ กับอุปกรณ์ที่มีอยู่ด้านหลังนี้นะฮะ เดี๋ยวไปชมกัน เห็นไหมครับว่าการออกกำลังกายนะครับไม่ยากเลยนะครับเป็นเรื่องของการจัดสรรเวลานะครับที่ผมบอกไปนะครับทั้ง 5 ข้อนะครับย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับข้อแรกก็คือเรื่องของการทานอาหารให้ครบ5หมู่ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ อย่าให้ขาดอย่าให้เกินนะครับก็ลองไปศึกษากันดูนะครับไปเจาะลึกกันดูอีกทีหนึ่งนะครับข้อที่2นะครับนั่นก็คือเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนนะครับให้เพียงพอ 6-8 ชั่วโมงนะครับข้อที่3เรื่องของการดื่มน้ำนะครับดื่มน้ำให้ได้วันละ2ลิตรนะครับแล้วก็ข้อที่4นะครับเรื่องของการทานผักผลไม้นะครับให้ได้400กรัมแล้วก็5สีนะครับให้ครบ5สี ให้ได้400กรัมนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนั่นเองนะครับใครชอบแบบไหนนะครับก็ลองดีไซน์ดูนะครับออกกำลังกายกีฬาประเภทต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็มี ให้เลือกกันเยอะเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามเลยนะครับก็ผมมือใหม่หัดทำคลิปนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดสับตะไคร้ให้ด้วยนะฮะ <laughs> นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีนะครับสลัดเสือโต๊ดนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับการทำคลิปนี้นะครับนั่นก็คือธุรกิจของผมนั่นเองนะครับเล่นง่ายดีนะฮะอ่ะโอเคนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าคลิปหน้านะครับจะมีเรื่องราวอะไรนะครับมานำเสนอให้กับ คนที่ติดตามหรือว่าคนที่ได้รับชมนะครับก็ต้อง ติดตามกันตอนต่อไปครับนะพูดติดๆขัดๆนะครับไม่ได้พูดนานขอบคุณครับสวัสดีครับ